เรื่องเล่ามะเมี๊ยะ ตำนานรักเจ้าชายแห่งล้านนา เรื่องนี้เรียบเรียงขึ้นใหม่ เพื่อถ่ายทอดตำนานรักอันงดงามของมะเมี๊ยะและเจ้าน้อยสุขเกษม เพื่อให้ผู้ชมได้ซาบซึ้งในความรักแท้อันบริสุทธิ์ แม้ต้องเผชิญอุปสรรคแห่งยุคสมัย ด้วยหัวใจของผู้ศรัทธาในความรัก ขอมอบเรื่องนี้แด่ทุกดวงใจที่ยังเชื่อมั่นในรักแท้ Sri ManoRome ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ณ นครเชียงใหม่ ซึ่งยังคงใช้ระบอบการปกครองแบบล้านนา ที่มีตำแหน่งสำคัญที่เรียกว่า เจ้าขันห้าใบ อันประกอบด้วย เจ้าเมือง เจ้าอุปราช เจ้าราชวงศ์ เจ้าราชบุตร และเจ้าบุรีรัตน์ ในคุ้มอุปราช ใจกลางเวียงหลวง อากาศเย็นสบายยามเช้า พัดผ่านชายธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นฟ้าปลิวไสวอยู่เหนือหลังคาศาลาคุ้มหลวง เจ้าน้อยสุขเกษม พระโอรสองค์โตในเจ้าแก้วนวรัตน์ ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอุปราชแห่งนครเชียงใหม่ กำลังนั่งคุกเข่าอยู่ต่อหน้าพระบิดา และแม่เจ้าจามรีมหาเทวี พระมารดา แม้จะยังเป็นเพียงหนุ่มวัยสิบห้าปี แต่ดวงหน้านั้นมีเค้าโครงสง่างาม ผิวขาวเนียนดั่งลูกหลวง และแววตาเปี่ยมปัญญาเกินวัย เจ้าสุขเกษม พ่อจักให้เจ้าไปเรียนเมืองนอก เมืองนอกหรือพระเจ้าค่ะ เจ้าน้อยเงยหน้าขึ้น แม้จะตกใจ แต่ก็ยังสำรวม ใช่ ช่วงนี้เชียงใหม่ของเราได้มีการค้าขายกับอังกฤษที่เข้ามายึดครองพม่า พวกนั้นเขาต้องใช้ไม้สักเพื่อไปต่อเรือรบจำนวนมากโข พ่อจึงอยากให้เจ้าไปร่ำเรียนภาษาและการค้าขายที่เมืองมะละแมงในพม่า เพื่อที่วันข้างหน้าเราจะได้ค้าขายกับชาวอังกฤษได้มากขึ้น เจ้าแก้วนวรัตน์อธิบายต่อด้วยน้ำเสียงนุ่มแต่แฝงไปด้วยความหนักแน่น แววตาของเจ้าน้อยฉายแววสับสน เพราะเบื้องหลังคำว่าไปเรียน นั่นคือการแอบส่งไปโดยไม่ให้บางกอกล่วงรู้ เนื่องจากเชียงใหม่ในตอนนี้เป็นประเทศราชของสยาม และคนในราชสกุลก็ล้วนมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับวังหลวง โดยเฉพาะเจ้าดารารัศมี พระขนิษฐาของเจ้าอินทรวโรรส ผู้เป็นเจ้าหลวงครองนครเชียงใหม่ ได้เข้าถวายตัวเป็นพระราชชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าในปัจจุบัน เจ้าน้อย เจ้าอย่ากังวลไป พ่อได้เตรียมทุกอย่างไว้ให้เจ้าเรียบร้อย ทั้งบ้านของอูโพดัง พ่อค้าพม่าที่เราติดต่อค้าขายกันมาหลายปี เขาก็ยินดีให้เจ้าไปพักด้วยในช่วงวันหยุด เจ้าแก้วนวรัตน์พูดขึ้นเมื่อเห็นสายตาที่เป็นกังวลของบุตรชาย ลูกเอ๋ย แม่รู้ว่าเจ้าตอนนี้อายุเพียงสิบห้าปี แต่เจ้าเกิดมาไม่ใช่เพื่อเป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดา แต่เจ้าเกิดมาในราชนิกูล แล้ววันหนึ่ง เจ้าอาจจะต้องได้ดูแลบ้านเมือง ซึ่งหน้าที่สำคัญเช่นนี้ จำต้องได้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เจ้าอย่าได้นึกขลาดกลัวไป เพราะการไปร่ำเรียนในครั้งนี้ พ่อกับแม่ได้ให้ท้าวบุญสูงติดตามไปเป็นพี่เลี้ยง คอยดูแลเจ้าด้วยอีกคน แม่เจ้าจามรีมหาเทวี พระมารดาลุกขึ้นมาจากตั่ง โอบกอดบุตรชายคนโตของพระนาง อย่างต้องการปลอบประโลมหัวใจดวงน้อยของบุตรชายเอาไว้ ส่วนเจ้าน้อยสุกเกษมก็ไม่ได้อิดออดหรือขัดขืนใดๆ เนื่องเพราะเหตุผลที่บอกว่า พระองค์จะต้องรับหน้าที่เป็นผู้ปกครองนครคนต่อไป พระองค์ได้ฟังมาตั้งแต่ยังเล็กจนเติบใหญ่ และเมื่อถึงเวลานี้ พระองค์ก็คงมิอาจทำสิ่งใดได้ นอกจากยอมทำตาม แล้วออกเดินทางต่อไปสู่เมืองมะละแมงประเทศพม่า เสียงนกกางเขนร้องเจ้ยแจ้วลอดผ่านหน้าต่างไม้ที่เปิดแง้มรับแสงแดดยามเช้า เจ้าน้อยสุกเกษมตื่นขึ้นมาท่ามกลางแสงอ่อนในห้องนอน ของโรงเรียนเซนต์แพทริก เมืองมะละแมง เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าผืนขาวมาซับเหงื่อเบาๆที่หน้าผาก ก่อนจะลุกขึ้นยืนหน้ากระจกบานเก่า จ้องมองภาพตัวเองที่เริ่มเปลี่ยนจากเด็กหนุ่มวัยสิบห้าปี เป็นชายหนุ่มเต็มตัววัยสิบเก้าปี วันนี้เป็นวันหยุด เขารอคอยมันมาแรมสัปดาห์ เพราะจะได้ไปพักที่บ้านของอู่โพดัง พ่อค้าชาวพม่าผู้ใจดี ซึ่งเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ของเขาในต่างแดน ทันทีที่ท้าวบุญสูงนำรถลากมารับที่หน้าโรงเรียน เจ้าน้อยก็รีบก้าวขึ้นโดยไม่รีรอ เขาปล่อยให้ลมเย็นยามเช้าพัดผ่านใบหน้าอย่างอิสระ สองข้างทางเป็นเรือนแถวไม้และตลาดสด ที่เริ่มคึกคักด้วยผู้คน รถลากจอดลงหน้าเรือนไม้สองชั้นสไตล์พม่า อู่โพดังก็ออกมาต้อนรับพร้อมกลิ่นชาร้อนที่หอมกรุ่นดังเช่นทุกครั้ง หลังจากพักดื่มชาทานอาหารเช้า เจ้าน้อยสุกเกษมผู้สวมเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวสะอาดและนุ่งสรงผ้าไหมลายเรียบก็พาตนเองออกมาเดินทอดน่องอยู่ในตลาดด้วยท่วงท่าของชายหนุ่มผู้ไม่รีบร้อน เขาเบี่ยงตัวหลบเด็กๆที่วิ่งไล่จับกันระหว่างแผงผักสด เสียงแม่ค้าพ่อค้าเรียกลูกค้าแข่งกับเสียงตีระฆังวัดที่ลอยมาแผ่วๆจากฝั่งตะวันออกของตลาด ทันใดนั้นสายตาเจ้าน้อยก็สะดุดเข้ากับแผงขายของเล็กๆข้างร่มผ้าใบสีจางณมุมหนึ่งของตลาด หญิงสาวคนหนึ่งนั่งสงบอยู่ตรงนั้น ผิวของหล่อนเนียนดุจหยกอ่อน ใบหน้าเรียวพลิ้มเพลา ดวงตาคู่นั้นมีประกายบางอย่างที่เขานึกไม่ออกว่าเป็นอะไร แต่มันชวนให้ใจของเขาสั่นได้อย่างแปลกประหลาด เจ้าของดวงตาคู่นั้นกำลังนั่งเรียงบุหรี่ซาเล็ก บุหรี่พื้นเมืองที่ม้วนด้วยใบตอง ลงตะกร้าไม้ไผ่ ด้วยท่าทางขยันขันแข็ง ทว่าแฝงไว้ด้วยความอ่อนช้อย เจ้าน้อยยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เท้าเจ้ากรรมจะก้าวเข้าไปใกล้แผงขายนั้น รู้ตัวอีกทีเขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว จะรับสักมวนไหมเจ้าคะ เสียงหวานดังขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่เผยให้เห็นลักยิ้มเล็กๆข้างแก้ม เจ้าน้อยสุกเกษมหลุดจากภวังค์รีบยิ้มรับอย่างเขินอาย ก่อนเอื้อมมือไปหยิบบุหรี่ซาเล็กหนึ่งมวนมาไว้ในมือ เจ้าชื่ออันใด เขาถามออกไปโดยไม่ทันคิด มะเมี๊ยะเจ้าค่ะ ขายบุหรี่ช่วยมารดา ข้างบ้านเป็นร้านไม้ เราทำบุหรี่กันเองทุกวัน หญิงสาวหัวเราะเบาๆ ดวงตาเป็นประกาย เจ้าน้อยสุกเกษม ยิ้มพลางพยักหน้า ทั้งที่หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ นี่หรือเปล่า คือเสียงเรียกของโชคชะตา การพบกันเพียงครู่เดียว แต่กลับฝังใจจนไม่อาจลืมเลือน หลังจากวันนั้น เจ้าน้อยสุกเกษมก็มักจะหาเหตุผลกลับมายังย่านตลาดนั้นอยู่บ่อยครั้ง บ้างก็อ้างว่าอยากซื้อขนมพื้นเมือง บ้างก็อ้างว่าอยากหาของฝากไปฝากเพื่อนที่โรงเรียน ทว่าจริงๆแล้วเหตุผลเดียวที่เขากลับมายืนอยู่ที่หน้าร้านขายบุหรี่เล็กๆนั้น ก็คือมะเมี๊ยะ เขาเริ่มคุ้นเคยกับรอยยิ้มของเธอ คำทักทายสั้นๆที่แฝงด้วยความอ่อนหวาน และกลิ่นใบตองที่ติดอยู่ในมือของเธอ แม้ไม่ได้ใกล้กันนัก บางวันเขาซื้อบุหรี่ซาเล็กแล้วแอบเก็บไว้ในกล่องไม้เล็กๆในลิ้นชัก มิได้สูบเลยแม้แต่มวนเดียว ราวกับว่ามันเป็นของมีค่า เป็นสิ่งแทนใจจากหญิงสาวที่เขายังไม่กล้าเอ่ยความใน บางวันเขานำสมุดวาดรูปเล่มบางๆ มานั่งฝังตรงข้ามร้าน วาดภาพตลาด ภาพผู้คน และที่สำคัญ ภาพหญิงสาวที่นั่งอยู่ท่ามกลางกลิ่นควันใบตองนั้น เขาไม่เคยพูดออกมาตรงๆ แต่สายตาและรอยยิ้มของเขาก็บอกความในใจได้ดีกว่าคำใดๆ และแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าน้อย เป็นบุตรแห่งเจ้าผู้ครองนครล้านนา หากแต่ยามอยู่ตรงหน้ามะเมี๊ยะ เขากลับรู้สึกเพียงว่าเขาเป็นชายหนุ่มธรรมดาผู้หนึ่งที่ตกหลุมรักหญิงสาวอย่างสุดหัวใจ เจ้าน้อยสุกเกษมเฝ้ารอวันหยุดอย่างคนรอแสงจันทร์ รอเพียงจะได้พบเธออีกครั้ง รอฟังเสียงหัวเราะเบาๆและถ้อยคำเรียบง่ายที่ทำให้ทั้งวันของเขาเป็นวันพิเศษ ตลอดเช้าของเมืองมะละแมงในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่มีชีวิตชีวากว่าทุกวัน เสียงพ่อค้าแม่ค้าเจ้ยแจ้วเสียงเด็กวิ่งเล่นเสียงระฆังลั่นจากวัดใกล้เคียงผสานกับกลิ่นหอมของใบชาผสมงาดำและขนมปังย่างร้อนๆ เจ้าน้อยสุกเกษมในชุดพม่าเรียบง่ายยืนมองดูผู้คนด้วยดวงตาเปี่ยมความสนใจ สายตาเขาเลื่อนไปยังมุมหนึ่งของตลาด มะเมี๊ยะนั่งอยู่ที่เดิมกำลังยิ้มให้ลูกค้าพร้อมยื่นห่อบุหรี่ซาเล็กที่มัดด้วยใบตองแห้ง กลิ่นหอมฉุนอ่อนๆลอยมาเตะจมูกเขาเดินตรงไปที่ร้านของเธอเช่นเคย วันนี้ยังขายบุหรี่เหมือนเดิมหรือครับ เจ้าน้อยเอ่ยเสียงเบาแต่ชัดเจน มะเมียเงยหน้าขึ้นก่อนจะหัวเราะเบาๆบุหรี่ซาเล็กของมะเมียไม่มีวันเหมือนเดิมหรอกเจ้าค่ะ บางวันเผ็ดบางวันหวานขึ้นอยู่กับมือที่มวน เธอกระพริบตารอยยิ้มขบขันประดับบนริมฝีปาก เจ้าน้อยหัวเราะเบาๆชอบใจในคำตอบ เขาเลือกนั่งลงตรงขอบแคร่ไม้ไผ่อย่างไม่ถือตัว วันนี้มีบุหรี่รสไหนครับ เจ้าน้อยทักขึ้นด้วยน้ำเสียงคุ้นเคย วันนี้เป็นรสที่อ่อนโยนหน่อยเจ้าค่ะเพราะสำหรับคนที่คิดถึงบ้าน มะเมียตอบโดยไม่เงยหน้าขึ้นแต่รอยยิ้มนั้นเหมือนจะมองเห็นหัวใจของเขาได้ เจ้าน้อยชะงักน้ำเสียงของเธอทำให้เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นเบาๆสายตาจับจ้องไปที่ใบตองในมือของเธอ เจ้ารู้หรือข้าไม่ได้กลับบ้านเลยตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ กี่ปีแล้วเจ้าคะ มะเมียถามแววตาอ่อนโยน สี่ปี ข้ามาตั้งแต่อายุสิบห้านี่ก็สิบเก้าแล้ว เสียงของเขาแผ่วเบา เธอเงียบฟังโดยไม่ขัดจังหวะ ถึงแม้เธอจะอายุเพียงสิบห้าย่างสิบหก และยังไม่เคยห่างไกลบ้าน แต่เธอก็พอเข้าใจถึงความเปลี่ยวเหงาและความอ้างว้างที่ออกมาทางสายตาของชายหนุ่มตรงหน้าตั้งแต่ในครั้งแรกที่เธอได้พบเจอ บางคืนข้านอนไม่หลับ คิดถึงกลิ่นดอกปีบที่ลอยมาตามลมเย็นในหน้าหนาว คิดถึงเสียงแม่เรียกคิดถึงเสียงขลุ่ยของคนในวังที่เคยแว่วผ่านสายลม เขาพูดราวกับไม่เคยได้เล่าให้ใครฟังมาก่อน แล้ววันนี้ท่านคิดถึงอยู่หรือเปล่าเจ้าคะ มะเมียเงยหน้าขึ้นดวงตาสบกับเขาอย่างจริงใจ ข้ายังคิดถึงแต่ไม่เหงาเท่าแต่ก่อนแล้ว เขาตอบก่อนจะยิ้มให้เธออย่างแผ่วเบา นับตั้งแต่วันนั้น มะเมี๊ยะไม่ได้ขายบุหรี่ซาเล็กให้เขา แต่กลายเป็นที่พักพิงทางใจสำหรับชายหนุ่มผู้ไกลบ้าน เธอไม่ซักถาม ไม่ตัดสิน เพียงฟัง ฟังด้วยหัวใจจริงแท้ แล้วคอยเติมถ้วยน้ำชาให้เขาทุกครั้งที่พูดนาน เธอเริ่มจดจำทุกรายละเอียดในเรื่องเล่าของเขา ไม่ว่าจะเป็นชื่อหมู่บ้านที่เขาเคยวิ่งเล่น ต้นไม้ใหญ่ข้างเรือน หรือแม้แต่รอยยิ้มของแม่ที่เขาบรรยายอย่างอาลัย วันหนึ่ง ในเช้าฝนพรำ มะเมี๊ยะเอ่ยเบาๆขณะยื่นถ้วยชาร้อนให้เขา มะเมี๊ยะมิอาจพาท่านกลับบ้าน แต่หากท่านอยากเล่า มะเมี๊ยะยินดีจะเป็นบ้านให้ความทรงจำของท่านได้นะเจ้าคะ คำพูดนั้นทำให้เจ้าน้อยนิ่งงันไปชั่วขณะ ก่อนจะรับถ้วยชาด้วยมือที่สั่นไหว เจ้ารู้ไหม ไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับข้ามาก่อน เพียงคำพูดนั้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยิ่งแน่นแฟ้น มะเมี๊ยะเริ่มห่อบุหรี่ซาเล็กแยกไว้เป็นพิเศษสำหรับเจ้าน้อย เธอจะวางแยกไว้ที่มุมแผงเสมอทุกวันหยุด บางวันก็ห่อขนมแป้งข้าวเจ้าสอดไส้มะพร้าวไว้ให้เป็นพิเศษ บอกว่าลองชิมดูเจ้า แม่ข้าเป็นคนสอนทำ เมื่อเจ้าน้อยกินแล้วตาโต มะเมี๊ยะก็หัวเราะเสียงใส เจ้าน้อยก็ถึงกับต้องยิ้มตาม มีวันหนึ่ง ฝนตกกระหน่ำตอนสาย เจ้าน้อยมาถึงตลาดก็เปียกโชกไปหมด มะเมี๊ยะรีบคว้าผ้าขาวม้ามาซับผมให้ แล้วลากเขามานั่งในซุ้มไม้ใกล้แผงตนเอง เธอยื่นขันน้ำใบเล็กมาให้พร้อมหัวเราะ ฝนเมืองมะละแมงมันไม่รักใครเลยเนอะ ผิดแล้ว เจ้าน้อยยิ้มพลางยกขันจิบ ฝนไม่รักใคร แต่มะเมี๊ยะน่ะรักข้า มะเมี๊ยะหน้าแดงแซงตีแขนเขาเบาๆ แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะไปพร้อมเสียงสายฝน ยิ่งวันเวลาผ่านไป ความใกล้ชิดทำให้หัวใจทั้งสองผูกพันแนบแน่น ไม่ใช่แค่ความรักของชายหญิง แต่เป็นความเข้าใจ เป็นความผูกพันที่แนบแน่น ดั่งรากไม้ใต้แผ่นดิน ภายใต้แสงจันทร์ที่เริ่มกลบเงาตลาด เงาสองเงายังนั่งเคียงกันอยู่ไม่ห่าง แววตาของเจ้าน้อยสุกเกษม เต็มไปด้วยความอบอุ่น ส่วนแววตาของมะเมี๊ยะซ่อนทั้งรัก ซ่อนทั้งห่วง และบางสิ่งที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำพูด แสงโคมส่องสลัวจากหน้าร้านค้าในยามค่ำคืนของตลาดมะละแมง ลมพัดกลิ่นข้าวสุกจากบ้านเรือนเบื้องหลังแผงตลาด เจือด้วยกลิ่นใบโพแห้ง มะเมี๊ยะนั่งพับผ้าใบเก่าที่ใช้รองแผงขายบุหรี่ซาเล็ก ส่วนเจ้าน้อยสุกเกษมนั่งรออยู่ตรงม้านั่งไม้ที่เดิมใต้ต้นโพใหญ่ เขามาเงียบๆแทบทุกวันหยุด จนกลายเป็นธรรมเนียมไม่ต้องนัดหมาย เจ้าไปส่งข้าได้ก่อ มะเมี๊ยะเอ่ยเบาๆ ขณะถือกระจาดผ้าและถุงบุหรี่ไปด้วย จะส่งถึงหน้าประตูเลย หากเจ้าบ่ห้าม เขาตอบอย่างล้อๆ แต่แววตาจริงจัง มะเมี๊ยะไม่ว่าอะไร เธอเดินเคียงข้างเขาบนทางเดินเล็กๆ ที่ทอดผ่านเรือนไม้กับแสงโคมตามรายทาง เสียงแมลงกลางคืนคลอเบาๆ ทั้งคู่เดินไปโดยไม่พูดมากนัก แต่มือของทั้งสองกลับแตะกันแผ่วๆ ราวกับเผลอ แล้วก็ไม่ได้ถอยห่าง พอถึงบ้านหลังเล็กๆของมะเมี๊ยะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตลาด เจ้าน้อยสุกเกษมหยุดมองแสงไฟสลัวที่ลอดจากหน้าต่างบานพับ เจ้าอยู่กับใครบ้าง เขาถามเบาๆ อยู่กับแม่ ข้าเจ้าเป็นลูกคนเดียว พ่อข้าเจ้าตายตั้งแต่ข้าเจ้ายังเล็ก มะเมียตอบเรียบๆแล้วหันมายิ้มบาง แม่ข้าเจ้าแก่แล้วแต่ยังแข็งแรงดี อยู่กับแม่ก็สุขใจดีเจ้า เจ้าน้อยพยักหน้าช้าๆ พลางทอดสายตาไปยังเรือนไม้ ตลอดสี่ปีนี้ข้าก็อยู่คนเดียวในโรงเรียน ไม่ได้กลับเชียงใหม่เลยแม้สักครั้ง บางคืนข้าได้ยินเสียงขลุ่ยจากเรือนใกล้ๆ แล้วใจมันหวิว ไม่รู้ว่าเพราะคิดถึง หรือเพราะว่าว่างเปล่าเกินไป มะเมี๊ยะยื่นมือไปแตะแขนเขาเบาๆ อย่างที่เธอมักทำเสมอเมื่อเขาเงียบ ใจเจ้าบ่ต้องว่างอีกต่อไปแล้วเน้อ ข้าเจ้ายังอยู่ตรงนี้ เจ้าน้อยยิ้ม และในแววตาคู่นั้นมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ความอ่อนหวาน หากเป็นความมุ่งมั่นบางอย่างที่เริ่มก่อขึ้นในใจ คืนนั้นเขากลับถึงที่พักดึกกว่าทุกครั้ง แต่ในมือของเขาถือซองผ้าห่อเล็กๆ ที่มะเมียแอบยื่นให้ก่อนเขาลา ภายในมีผ้าไหมพับผืนเล็กๆ ที่ปักชื่อมะเมียไว้ด้วยด้ายไหมสีแดง เผื่อเจ้าจะถือไว้ในคืนที่เงียบเกินไป ข้าเจ้าจะอยู่กับเจ้าเสมอ คืนนั้นเขาหลับลงทั้งที่ยังถือผ้าผืนนั้นแนบอก ราวกับมันคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลก ในยามบ่ายของฤดูร้อน กลางแสงแดดที่ร้อนแรง แต่ไม่อาจกลบความเย็นสบายจากลมโชยเอื่อย ลำธารสายเล็กไหลรินผ่านสวนผลไม้หลังหมู่บ้าน ละอองแสงตกกระทบผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ มะเมี๊ยะนั่งแกว่งเท้าอยู่บนก้อนหินใหญ่ริมทาง มือบางถือตะกร้าใส่มะม่วงป่าที่เพิ่งเด็ดมาได้ไม่กี่ผล ส่วนเจ้าน้อยสุกเกษมก็นั่งอยู่ไม่ห่าง ใบหน้าเขาผ่อนคลาย สายตาไม่ละไปจากรอยยิ้มอ่อนหวานของหญิงสาว มะเมี๊ยะ ถ้าอ้ายต้องกลับสยามในปีหน้า อ้ายอยากพาเจ้ากลับไปด้วย เสียงของเจ้าน้อยเอ่ยออกมาเบาๆ คล้ายจะถูกกลืนหายไปกับเสียงน้ำไหล มะเมี๊ยะชะงักไปเล็กน้อย เงยหน้ามองเขา ดวงตาเรียบนิ่งแต่ลึกซึ้ง อ้ายแน่ใจหรือเจ้าว่าจะพาข้าไปเผชิญโลกใหม่ ที่ไม่มีแม้บ้านหลังเดิม บ่แม่นแค่พาไปเฉยๆดอกมะเมี๊ยะ อ้ายอยากให้เจ้าคือคู่ชีวิต คือผู้อยู่เคียงข้าง อ้ายบ่กล้าสัญญาสิ่งใหญ่โต แต่อ้ายจะรักษาใจเจ้าดั่งดวงใจของอ้าย คำพูดเรียบง่ายแต่หนักแน่นนั้น ทำให้หัวใจของมะเมี๊ยะสั่นสะท้าน ดวงหน้าขึ้นสีเรื่อ เธอก้มหน้ายิ้ม ลอบพยักหน้าเบาๆ ด้วยรู้แน่แก่ใจว่า ดวงใจดวงน้อยของเธอนั้น ยกให้แก่เจ้าน้อยแห่งเชียงใหม่ผู้นี้ไปนานแล้ว หลังวันนั้นไม่นาน เจ้าน้อยก็ขอเข้าพบแม่และญาติผู้ใหญ่ของมะเมี๊ยะ เพื่อขออนุญาตคบหากับมะเมี๊ยะอย่างเปิดเผย ตามจารีต แม้ไม่ใช่พิธีแต่งงานใหญ่โต แต่ภายในบ้านไม้หลังเล็กในย่านคนพม่า ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น และยินดี แม่และญาติผู้ใหญ่ของมะเมี๊ยะ ต่างพากันชื่นชมในความรัก ความตั้งใจและความอ่อนโยนของเจ้าน้อยกันเป็นอย่างมาก ในคืนนั้นเองที่พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่าง เหนือท้องฟ้ามะละแมง ทั้งสองนั่งเคียงกันในห้องพัก สายตาเพ่งมองพระจันทร์บนท้องฟ้า แต่มือที่ประสานแน่น และหัวใจที่เต้นสอดประสานกัน ทำให้ทั้งสองรับรู้ได้อย่างถ่องแท้ พวกเขาทั้งคู่ต่างมีกันและกัน อย่างไม่ต้องมีถ้อยคำใดๆเพิ่มเติม หลังจากวันที่ทั้งสองตกลงใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ฉันสามีภรรยา ทุกเช้าวันพระ มะเมี๊ยะจะตื่นขึ้นมาหุงข้าวเหนียว จัดของใส่บาตร ทั้งดอกไม้ธูปเทียน และขนมพื้นเมือง อย่างข้าวต้มมัดห่อใบตอง โดยมีเจ้าน้อยสุกเกษมคอยเป็นลูกมืออยู่ใกล้ๆ ก่อนจะจูงมือกันไปทำบุญที่วัด ไม่ว่าจะเป็นวัดชเวดากอง วัดเก่าแก่ริมฝั่งทะเลสาบ ที่ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุถูกประดิษฐานไว้ในเจดีย์สีทองอร่าม กระทั่งวันหนึ่งที่วัดใจตะหลั่น ขณะที่แสงอาทิตย์สุดท้ายกำลังจะหลบหลังแนวต้นไม้ใหญ่ และเจดีย์สีทองก็เปล่งประกายราวจะลอยอยู่กลางแสงเรืองรอง ทั้งสองเดินจูงมือกันมาหยุดยืนยังลานหินกว้าง เบื้องหน้าองค์พระเจดีย์ มะเมี๊ยะก้มลงกราบเงียบๆ ก่อนจะหันมามองเจ้าน้อยที่ทรุดตัวลงนั่งข้างๆ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและความสุข อย่างสุดที่จะพรรณนาออกมาเป็นคำพูดได้ มะเมี๊ยะ วันนี้ใต้เงาเจดีย์นี้ อ้ายอยากให้คำมั่นแก่เจ้า ว่าชีวิตนี้ อ้ายจะมีแต่เจ้า รักเจ้า ซื่อสัตย์ และบ่ทอดทิ้งเจ้าจนวันสุดท้ายของลมหายใจ เจ้าน้อยพนมมือเอ่ยบอก ก่อนจะเอื้อมมือประจับมือของมะเมี๊ยะไว้แน่น ข้าเจ้าก็ขอให้คำมั่นเช่นกันเจ้า ว่าจะรักและซื่อตรงต่ออ้ายเพียงผู้เดียว ไม่ว่าวันข้างหน้าจะยากลำบากเพียงใด ข้าเจ้าก็จะขออยู่เคียงข้างอ้าย หากข้าเจ้าผิดคำมั่น ที่ให้ไว้ต่อหน้าพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ข้าเจ้าทุกข์ทรมานใจและอายุสั้น มะเมี๊ยะยิ้มอย่างอ่อนโยน ก่อนกล่าวเบาๆ แต่ชัดถ้อยชัดคำ อ้ายก็เช่นกัน หากอ้ายผิดคำมั่น ก็ขอให้อ้ายทุกข์ทรมานใจจนตาย เจ้าน้อยสุกเกษมเอ่ยขึ้นอย่างชัดถ้อยชัดคำอีกคน ไม่นานนัก ก็มีเสียงลมเอื่อยๆ พัดผ่านยอดไม้ ใบโพไหวเบาๆ ราวกับมีคนกำลังรับรู้ และเป็นสักขีพยานของคำมั่น ที่เปล่งออกมาจากใจอันบริสุทธิ์ของชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งมีรักแท้เป็นดั่งแสงสว่างในดวงใจ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก สายลมปลายฤดูฝนพัดโชยเอื่อย นำเอากลิ่นแห้งของดินและความกังวล มาถึงทุกบ้านเรือนในเมืองมะละแมง ข่าวคราวจากเมืองหลวงของสยามแพร่กระจายไปทั่ว เมืองเขมรและเกาะกงต้องยอมยกให้ฝรั่งเศส ด้วยเงื่อนไขทางการทูตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมืองเชียงใหม่ เมืองหลวงของล้านนาเอง ก็พลอยได้รับผลสะเทือนโดยในจากเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งเวลานี้เจ้าน้อยสุกเกษมได้ร่ำเรียนจนจบ และมีกำหนดให้เจ้าน้อยต้องเดินทางกลับเชียงใหม่ มะเมียยกขันน้ำมาวางบนโต๊ะที่ลานหน้าบ้าน แล้วทรุดตัวลงนั่งข้างเจ้าน้อยสุกเกษมอย่างเงียบๆ หลังจากมองเห็นเจ้าน้อยสีหน้าเคร่งเครียดและเงียบอยู่นาน เจ้า มีอันใดในใจหรือเปล่าเจ้าคะ เจ้าน้อยถอนหายใจยาว แววตาเหม่อลอยไปยังแสงจันทร์ที่เริ่มทอประกายเหนือยอดไม้ อ้ายต้องกลับเชียงใหม่มะเมี๊ยะ นั่นก็ดีแล้วนี่เจ้าคะ ได้กลับไปหาญาติพี่น้อง ได้เจอเจ้าพ่อเจ้าแม่ ในคราแรกมะเมี๊ยะชะงักไปนิด แต่ยังคงยิ้มบอกชายคนรักออกไปด้วยความจริงใจ แต่มะเมี๊ยะ อ้ายอยากให้เจ้ากลับไปด้วยกันกับอ้าย เจ้าน้อยสุกเกษมหันมาสบตามะเมี๊ยะ หัวใจของมะเมี๊ยะกระตุกวาบ ความดีใจแล่นปราดขึ้นในอก ก่อนจะถูกลบด้วยคำพูดถัดมา แต่อ้ายยังบ่ได้บอกกล่าวเรื่องของเรากับเจ้าพ่อเจ้าแม่ และบ้านเมืองยามนี้ก็มีเรื่องตึงเครียดกับฝรั่งเศส เหล่าขุนนางและเจ้านายต่างจับตามองกันทุกฝีก้าว เขาหยุดไปครู่ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ อ้ายมีความคิดอยู่ มะเมี๊ยะ เจ้าลองปลอมตัวเป็นผู้ชายไปกับอ้ายในฐานะเพื่อนนักเรียนขอตามไปเยี่ยมญาติที่เชียงใหม่ เมื่อถึงเวลาสมควร อ้ายจะหาทางบอกเรื่องของเราแก่เจ้าพ่อเจ้าแม่ ปลอมตัวเป็นชายหรือเจ้าคะ มะเมี๊ยะเบิกตากว้างอย่างรู้สึกตกใจ เพียงชั่วคราวเท่านั้น เพื่อให้เราได้เดินทางกลับไปด้วยกันอย่างไม่เป็นที่เคลือบแคลง แล้วเมื่อถึงเมืองเชียงใหม่ อ้ายจะเป็นคนจัดการทุกอย่าง ขอแค่เจ้ายอมไปกับอ้าย หญิงสาวนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ดวงตาสั่นไหวด้วยความลังเลใจ ก่อนจะตัดสินใจเอ่ยบอกออกไปด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ขอเพียงได้อยู่เคียงอ้าย ไม่ว่าเสื้อผ้าจะเป็นหญิงหรือชาย หัวใจของข้าเจ้าก็ยังเป็นของอ้ายเสมอ ได้ฟังเพียงเท่านั้น ความทุกข์ใจที่เจ้าน้อยสุกเกษมได้รับจากจดหมายเรียกตัวกลับของเจ้าแก้วนวรัตน์ก็บางเบาทุเลาลงไปได้มากกว่าครึ่ง เจ้าน้อยยื่นมือมาจับมือมะเมี๊ยะเอาไว้แน่น อย่างรู้สึกซาบซึ้งใจ และรับรู้ได้ถึงความรักมากมายที่มะเมี๊ยะมีต่อเขา ใต้แสงจันทร์นี้ ความรัก ความมั่นคงที่เขาและมะเมี๊ยะมีให้กัน จะต้องทำให้แผนการที่เขาวาดและวางเอาไว้ จะต้องสำเร็จลุล่วงไปได้ เขาเชื่อมั่นเช่นนั้น